แล้วพอถึงจุดหนึ่งนะ มันจะเป็นจุดที่จะตัดกิเลสจริงๆแล้ว สมาธิเนี่ย ตัดกิเลสได้ชั่วคราว เหมือนคนตัดหญ้าเดี๋ยวหญ้าก็งอกอีก ปัญญาเนี่ยขุดรากถอนโคน กิเลสส่วนลึกของเราเนี่ยพวกระดับสังโยชน์อะไรพวกนี้ กิเลสในจิตใต้สำนึกเลยนะ ต้องอาศัยกำลังระดับปัญญาระดับอริยมรรคนะปัญญาที่เกิดในอริยมรรค เพราะเวลาที่เราเดินปัญญาไปเรื่อยๆๆนะ นะกิเลสมันก็จะ ถูกเรารู้ทันไปเรื่อย มันจะอ่อนแรง ทำไมมันอ่อนแรงเพราะเราไม่เติมเชื้อไฟไม่ให้อาหารมัน อย่างเวลาโทสะเกิดเนี่ยแล้วเราไปคิดในทางไม่ดี มีพยาบาทวิตกเราให้อาหารมัน นะโทสะจะแรงขึ้น อย่างพระหนุ่มเณรน้อยเงี้ย มันมีกามราคะเกิดเป็นเรื่องปกตินะ อย่าไปให้อาหารมัน คือมันจะกระตุ้นให้เราคิดไปในทางกามนะมีกามวิตกอย่าไปคิดมัน นะเคยมีคนทูลถามพระพุทธเจ้านะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์มีกามราคะไหม ท่านบอกว่าเราไม่มีกามราคะเพราะเราไม่มีกามวิตก เห็นไหมอย่าไปคิดมัน